สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ไปเสริมไฟหน้ามาแล้ว น้องมีอาการวิงเวียน เขาเรียกว่าอะไรนะ มึนๆ กินข้าวได้จำเนี่ย น้องกินข้าวได้เบื้องเดียว ออกมาจาก กทม. นะครับ ตอนนี้อยู่ที่โคราช กินข้าวไปหน่อย เป็นไงเนี่ย บ่รู้เรื่องนี่ เพราะว่ายังมีเบอร์ยา เบอร์ยาสลบกับยานอนหลับ ไหวบ่ อยากนอนบ่ เดี๋ยวพาขึ้นรถ โอ้ พาขึ้นรถเลยพี่น้องครับ คือไปเสริมมาแล้วนะ
เวียนแมงดา
เออ ตอนนี้อยู่โคราชพี่น้อง เดี๋ยวกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ จวดครับ อีกไม่ถึง 300 โลนะ ถึงบ้าน ครับ ตอนนี้ 6 โมง 32 นาทีครับ อยู่ที่โดมกำลังไลฟ์สดนะครับ ออดิชั่นก็ยินดีกับผู้ที่เข้ารอบ ล่าสุด 13 ปี บอสโจซับเซ็นสัญญานะครับ แล้วก็มีอีกหลายศิลปินที่ทาบทามไว้ เหมือนจะมีสิทธิ์ลุ้นที่จะได้เข้ามานะครับ ร่วมงานกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ยินดีล่วงหน้ากับหลายๆ ท่านนะครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง เวทีบ่ได้มีหม่องเดียว สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ส่งกำลังใจให้น้องเบียร์นะครับ ไม่รู้ว่าวันที่ 13 จะไปได้หรือเปล่า วันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพราะว่าศิลปินต้องไป แต่ก็ต้องใส่ชุดนะ ตอนนี้น้องเบียร์ไม่รู้ว่าใส่ชุดได้หรือเปล่า ต้องรอดูวันที่ 13 นะครับ เพราะว่าน้องผ่าตัดศัลยกรรมน้องนมมานะครับ เพราะว่าตอนนี้ชุดน้องก็ไม่มีตัวไหนที่ใส่ได้แล้วล่าสุด เพราะว่าน้องไปทำนมมาแล้ว เออ น้องไปเฮ็ดนมมาแล้วนะครับ ตอนนี้น้องก็จะเบลอยาหน่อย สิเบลอยาจักหน่อยพี่น้องครับ เพราะว่าตอนผ่าตัดก็ต้องใช้ยาสลบแล้วก็ยานอนหลับนะครับ ในการผ่าตัดนะ ประมาณ 1 ชั่วโมงกับอีก 40 นาทีครับ ผ่าตัดเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ เข้าห้องผ่าตัด คลินิกอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 3 นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ กำลังไลฟ์สดไปพร้อมว่าศิลปินท่านไหนนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เสียงดีบ่ดีบ่ได้ว่ากันเด้ มันอยู่ที่คุณจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ เจ้าสิสามารถเดินทางร่วมกับทีมงานได้ส่ำใด เพราะเราก็เจอหลายเจนมาตั้งแต่ผมอยู่มานี่ก็ 3 ปี 4 ฤดูกาลหน้านะครับ มันก็เจอมาเยอะแล้ว พ้อมาหลายอีหลีครับ บางคนก็อยู่ได้แค่ตอนซ้อมแล้วก็หนีไปเลยนะครับ บางคนก็อยู่ได้ถึงเดือน 2 เดือนก็ยอมแพ้ไป อันนี้คือใจล้วนๆครับ ไม่มีอย่างอื่นผสม ขอแค่องค์ประกอบครบก็จริงอยู่ แต่บางคนก็ใจไม่สู้นะครับ ออกกลางคันก็มีนะครับ ฉะนั้นแล้วต้องใจมาก่อนครับ อิหยังกะซ่าง ใจได้ก็จบนะ ไม่พูดเยอะนะ สบายๆนะครับ ยินดีกับหลายๆท่าน แล้วก็เสียใจกับหลายๆท่าน บ่มีแค่คณะสาวน้อยหรอกครับ มีหมอลำหลายๆคณะ คุณอาจจะไม่ใช่ หม่องนี้อาจจะบ่แม่นจั่งซี้นะ อาจจะไปเป็นดาวอีกหม่องหนึ่งก็ได้เนาะ ไผสิไปฮู้แม่นบ่ เหมือนกับอุ๋งอิ๋งน่ะ เคยไปสมัครกับนกพงศกร ก็บ่ได้เด้ล่ะ แต่ว่ามาเป็นดาวอยู่ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็จนดังขึ้นมานี่ตั๊ว เนี่ยนะครับ หนึ่งในล้านครับอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าคนจะหาคนคืออุ๋งอิ๋งได้ยากนะครับ ซุมื้อนี้หายากแล้วนะครับ เพราะว่าน้องอิ๋งเป็นคนเดียวจริงๆ ที่ดังภายในข้ามคืนนะครับ ดังในข้ามคืนอีหลี แล้วก็มี FC พ่อๆแม่ๆ กลายเป็นว่าอุ๋งอิ๋งเป็นตัวแทนของหมอลำซอฟต์พาวเวอร์เลยนะ ที่สามารถทำให้วงการหมอลำขึ้นมารันได้อีกแบบหนึ่ง ทำให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ให้คนกลับเข้ามาจับตามองหมอลำอีกรอบหนึ่ง ครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่มันซบเซาไปนานเพราะโควิดนะครับ เรื่องอัศจรรย์นะ เด็กหญิงมหัศจรรย์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเข้าไปดูไลฟ์สดต่อนะครับ วันนี้มาอัปเดตอาการน้องเบียร์ให้พ่อๆ แม่ๆ FC นะครับ ได้ดูกันนะครับ สร้างงานสร้างอาชีพให้ได้นะครับทุกคน มีลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะสาวน้อยเพชรแพงนี่แหละครับ เพราะผู้ให้โอกาสคือบอสโจนะครับ แล้วก็ผู้ที่เป็นเปรียบเสมือนแสงสว่างอีกคนนึงก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็คำสอนดีๆ จากพ่อกรรชัยนะครับ มันเป็นองค์ประกอบร่วมกัน ก็จนมีอาจารย์บาสน้องเบียร์ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกท่านที่คอยสนับสนุนเราสองคน สิเล็กสิน้อยก็คือคอยให้กำลังใจลูกเต้าอยู่ห่างๆ นะครับ บางคนก็กลัวผมกับน้องเบียร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ก็คือมีความใส่ใจนะครับ ซาบซึ้งเหลือเกินนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องเบียร์สองคนนะครับ จนแบบเพิ่นให้หลายจนเกรงใจนะ บางคนก็ให้จนแบบ โอ้ย เกรงใจเพิ่นนะ หาลางเทื่อก็ได้ เพิ่นให้หลายโพด ผู้ลางคนก็ <laughs> มันตกใจเนาะ เฮาบ่เคยได้จั่งซี้เนาะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องดีๆ ก็จดจำกันนะครับ เราก็จะพัฒนาต่อไปเนาะ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ สิ่งที่ให้ FC ได้หัวเราะ มีความสุขกับเสียงหัวเราะของเราสองคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกเต้าเด้อพี่น้องครับ แล้วก็เราก็จะเดินทางต่อไปนะครับ เดี๋ยวมีหยังเปลี่ยนแปลงหรือว่ายังไงอะไรให้ติดตาม เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปนะครับ มาให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้ดูกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ขอบคุณทุกแรงแรงใจ พ้อกันคลิปต่อไปครับ เดินทางก่อนนะ ขอบคุณครับ